Get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
โอเคผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ Channel Sorial เช่นเคยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำนะครับห้าอันดับแท็บเล็ตน่าซื้อมากๆครับซึ่งราคาเนี่ยไม่เกิน สามพัน บาทนะครับผมซึ่งบอกได้เลยว่าขายดีมากๆนะครับก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการเอาไปใช้งานเป็นเครื่องสำรองนะครับหรือว่าจะเอาไปให้เด็กๆเล่นนะครับหรือว่าจะเอาไปเรียนออนไลน์ก็ยังได้นะครับผมโอเคทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าจะมีรุ่นอะไรกันบ้างที่น่าสนใจครับไปกันเลยครับ อันดับที่ห้า Teclast พี แปดสิบ ครับรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นแท็บเล็ตรุ่นเล็กรุ่นประหยัดนะครับจากแบรนด์ของ Teclast นั่นเองครับเหมาะสำหรับคนที่ต้องการซื้อให้ลูกเล่นนะครับหรือว่าเล่นเกมเบาๆเนี่ยก็พอเล่นได้นะครับในส่วนของราคาเนี่ยอยู่ที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองครับถ้าเกิดว่าใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ร้านค้าไว้ใต้คลิปนี้ละกันนะครับผมสำหรับสเปคเบื้องต้นของรุ่นนี้นะครับจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาดอยู่ที่ แปด นิ้วนะครับหน้าจอจะเป็นแบบ ไอ พี เอส ครับซึ่งความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบคูณแปดร้อย พิกเซลนะครับต่อมาในส่วนของ Android นะครับจะใช้เป็น Android เวอร์ชันสิบนะครับและต่อมานะครับในส่วนของชิปเซ็ตประมวลผลหรือว่า ซี พี ยู เนี่ยจะใช้เป็น Allwinner เอ หนึ่งสามสาม นะครับซึ่งความเร็วเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดหก กิกะเฮิรตซ์ นะครับในส่วนของหน่วยความจำนะครับจะมาพร้อมกับ แรม สอง กิกนะครับส่วน ROM เนี่ยอยู่ที่ สามสิบสอง กิกนั่นเองครับและกล้องหลังนะครับจะมาพร้อมกับ สอง ล้านพิกเซลนะครับส่วนกล้องหน้าเนี่ยอาจจะให้ความละเอียดมาน้อยนิดนึงนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม ล้านพิกเซลครับต่อมานะครับในส่วนของแบตเตอรี่เนี่ยจะให้ความจุมาที่ สี่พัน มิลลิแอมป์ครับผมและน้ำหนักเนี่ยก็อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบเอ็ด กรัมนะครับราคาเนี่ยก็อย่างที่บอกไปนะครับ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทครับถ้าใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผม อันดับที่สี่ iPad mini หนึ่ง ครับ iPad รุ่นนี้นะครับก็จะเป็นแบบมือสองนะครับผมเพราะว่ามือหนึ่งเนี่ยน่าจะไม่มีขายแล้วนะครับสำหรับราคามือสองปัจจุบันตอนนี้นะครับอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับก็แล้วแต่สภาพนะครับซึ่งใครที่จะเอาเครื่องนี้ไปเรียนออนไลน์เนี่ยก็พอได้อยู่นะครับผมสำหรับสเปคเบื้องต้นของ iPad mini หนึ่งนะครับจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาดอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้า นิ้วนะครับหน้าจอจะเป็นแบบ ไอ พี เอส ครับซึ่งความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ เอช ดี นะครับในส่วนของระบบปฏิบัติการนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยจะอัปเดตเป็นเวอร์ชัน iOS เก้าจุดสาม นะครับ ในส่วนของชิปเซ็ตประมวลผลนะครับหรือว่า ซี พี ยู เนี่ยจะเป็น Apple เอ ห้า นะครับซึ่งความเร็วเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ นะครับต่อมาในส่วนของหน่วยความจำนะครับ แรมเนี่ยจะให้มาถึง ห้ ห้าร้อยสิบสอง นะครับแต่ว่าไม่ใช่กิกนะครับจะเป็นเมกะไบต์นั่นเองนะครับซึ่งถือว่าให้น้อยอยู่นะครับแต่ก็เป็นเอ่อมันเป็นรุ่นเก่าแล้วนะครับก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับส่วน ROM เนี่ยอยู่ที่ สิบหก กิกนะครับและกล้องหลังเนี่ยจะมาพร้อมกับ ห้า ล้านพิกเซลนะครับก็ถือว่าให้เยอะเลยนะครับสำหรับความละเอียดของกล้องหลังครับส่วนกล้องหน้านะครับ หนึ่งจุดสอง ล้านพิกเซลครับแบตเตอรี่เนี่ยจะให้ความจุมาที่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับสำหรับน้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ สามร้อยแปด กรัมนะครับในส่วนของราคาก็อย่างที่บอกไปนะครับอยู่ในช่วงประมาณหนึ่งไอ้ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองครับก็ลองไปหาซื้อกันนะครับผม อันดับที่สาม Teclast พี แปดสิบ เอ็กซ์ ครับรุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่นเล็กเหมือนกันนะครับจากแบรนด์ของ Teclast นั่นเองครับสำหรับรุ่น พี แปดสิบ เอ็กซ์ กับรุ่น พี แปดสิบ ธรรมดานะครับผมก็จะแตกต่างกันในเรื่องของ ซี พี ยู นะครับแบตเตอรี่และก็ในเรื่องของราคานะครับซึ่งรุ่น พี แปดสิบ เอ็กซ์ เนี่ยก็จะแพงกว่าเล็กน้อยนะครับราคาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สองพันแปดร้อย ไปจนถึง สองพันเก้าร้อย บาทนะครับสำหรับสเปคเบื้องต้นของ Teclast พี แปดสิบ เอ็กซ์ เนี่ยจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาดอยู่ที่ แปด นิ้วนะครับหน้าจอจะเป็นแบบ ไอ พี เอส ซึ่งความละเอียดเนี่ยก็อยู่ที่ เอช ดี นะครับในส่วนของ ซี พี ยู เนี่ยจะมาพร้อมกับ Unisoc เอส ซี เก้าแปดหกสาม เอ นะครับความเร็วเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดหก กิกะเฮิรตซ์ ครับในส่วนของหน่วยความจำนะครับก็จะมาพร้อมกับ แรม สอง กิก รอม สามสิบสอง กิกนะครับและกล้องหลังเนี่ยจะมาพร้อมกับความละเอียด สอง ล้านพิกเซลนะครับกล้องหน้าเนี่ยก็อยู่ที่ ศูนย์จุดสาม ล้านพิกเซลครับแบตเตอรี่เนี่ยใช้ความจุมาที่ สี่พันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับน้ำหนักของตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบเอ็ด กรัมนะครับผมและราคาเนี่ยก็อยู่ในช่วงประมาณ สองพันเก้าร้อย บาทโดยประมาณนะครับผม อันดับที่สอง B-Max ไอ เก้า ครับสำหรับแท็บเล็ตรุ่นนี้นะครับจะไม่ค่อยมีคนรู้จักสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยที่น่าสนใจมากๆนะครับจุดเด่นของรุ่นนี้ก็น่าจะเป็นในเรื่องของหน้าจอครับที่ให้มาเนี่ยค่อนข้างใหญ่เลยนะครับก็เหมาะสำหรับคนที่จะเอาไปดูหนังนะครับก็สำหรับราคานะครับก็อาจจะแพงนิดนึงนะครับก็อยู่ที่ประมาณ สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทโดยประมาณนะครับสำหรับสเปคเบื้องต้นเนี่ยก็จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาดอยู่ที่ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับหน้าจอจะเป็นแบบ ไอ พี เอส ซึ่งความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ เอช ดี นะครับในส่วนของชิปเซ็ตประมวลผลเนี่ยจะมาพร้อมกับ ซี พี ยู Allwinner เอ หนึ่งสามสาม นะครับความเร็วเนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งจุดหก กิกะเฮิรตซ์ ครับในส่วนของหน่วยความจำนะครับจะมาพร้อมกับ แรม สอง กิกนะครับส่วน รอมเนี่ยอยู่ที่ สามสิบสอง กิกนั่นเองครับกล้องหลังนะครับจะมาพร้อมกับ ห้า ล้านพิกเซลนะครับกล้องหน้า สอง ล้านพิกเซลครับแบตเตอรี่เนี่ยจะให้ความอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับน้ำหนักเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย กรัมนะครับสำหรับราคาก็อย่างที่บอกไปนะครับ สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทโดยประมาณนะครับ อันดับที่หนึ่ง Alldocube iPlay แปดT ครับสำหรับรุ่นนี้นะครับก็เป็นรุ่นที่คุ้มค่ามากๆเลยนะครับสเปคที่ให้มาเนี่ยก็ถือว่าคุ้มเลยแหละนะครับรุ่นนี้เนี่ยก็จะให้แรมมาถึงสามกิกเลยนะครับก็ถือว่าโอเคมากๆนะครับในงบไม่เกิน สามพัน บาทนะครับสำหรับราคาจริงๆเนี่ยก็อยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับก็ใครที่สนใจนะครับก็ลองไปหาซื้อกันนะครับผมสำหรับสเปคเบื้องต้นนะครับผมจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาดอยู่ที่ แปด นิ้วนะครับผมหน้าจอจะเป็นแบบ ไอ พี เอส ครับซึ่งความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ เอช ดี นะครับสำหรับชิปเซ็ตประมวลผลหรือว่า ซี พี ยู เนี่ยจะมาพร้อมกับ Unisoc เอส ซี เก้าแปดหกสาม อี นะครับความเร็วเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับต่อมาในส่วนของหน่วยความจำนะครับจะมาพร้อมกับ แรม สาม กิกนะครับส่วน รอม เนี่ยอยู่ที่ สามสิบสอง กิกครับกล้องหลังนะครับจะมาให้ความละเอียดมาที่ ห้า ล้านพิกเซลนะครับกล้องหน้า สอง ล้านพิกเซลครับแบตเตอรี่เนี่ยจะให้ความจุมาที่ ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ครับซึ่งถือว่าให้เยอะมากๆด้วยนะครับผมสำหรับน้ำหนักเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สามร้อยสี่สิบสาม กรัมนะครับในส่วนของราคาก็อย่างที่บอกไปนะครับจะอยู่ในช่วงประมาณ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทโดยประมาณนะครับใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผม โอเคผมยังไงเนี่ยก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับยังไงเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์และก็กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับผมถ้าเกิดว่ามีความผิดพลาดในเรื่องของข้อมูลหรือว่าในเรื่องของเสียงนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับโอเคทุกคนเอาไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับ